Toyota Fortuner 2.8V ปี 2018 ครับ คันนี้นะครับเราขายถูกเพียงแค่ 1,118,000 บาทครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเดิมครับ ดอกเบี้ยถูกสุดๆนะครับ 2.79% เท่านั้น หากว่าใครสนใจคันนี้ เดี๋ยวผมพาดูด้วยกันครับ สำหรับ Fortuner คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านนะฮะ ป้ายแดงนะครับ มือเดียวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาด้วยแม็กขอบ 20 นะฮะ สวยงามเลย นะครับ ไม่ต้องแต่งไม่ต้องเสริมอะไรแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับมาด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี daylight ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาแล้ว นะกระจังหน้านะครับ โครเมียมนะครับ ตัดด้วยสีขาวมุกนะครับ ต้องบอกรถสวยนะฮะ มีรอยนิดหน่อยนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการเก็บสี เก็บรอย เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้ กระจกข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวบอก ชุดครอบมือนะครับ มาครบทุกอย่างครับคันนี้ บันไดข้าง แม็กสวย เป็น 2.8V นะครับคันนี้นะ ปี 2018 ครับ มาด้วยออปชั่นครบครันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งไฟตัดหมอกกล้องหลังนะฮะ แม็กซิ่งนะครับ แต่งสวยครบจบนะฮะคันนี้นะ คันนี้ก็น่าใช้มากๆนะครับผม ทุกอย่างนะครับ ระบบเปิดเป็นระบบออโต้นะครับ เปิดประตูหลังขึ้นมา นี่ ด้านในภายในกว้างเลยครับ เบาะนะครับ3แถวนะครับ สามารถพับได้ภายในสะอาดเอี่ยมอ่องครับ แอร์นะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ แอร์มีทั้งหน้ากลางหลังนะฮะคันนี้นะ เบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับคันนี้นะ ปิดลงมานะครับ กดปุ่มเดียวครับ ก็ จะปิดลงมาครับ นะ สำหรับใครที่หาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว ผมพาดูภายในด้วยกันครับ ก็มาภายในนะครับ ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับ มาหากระจกไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ มาด้วยปุ่มกดพุชสตาร์ทนะครับ เบาะหนังสีน้ำตาลนะฮะ เบาะหนังสีน้ำตาล ภายในสวย มากๆนะครับ รถสวยใช้งานน้อยนะครับ เหมาะสำหรับรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งนะฮะ8ที่นั่งนะฮะสบายเลยนะครับคันนี้นะครับ มาด้วยนะหน้าจอขนาด7นิ้วของ Toyota นะครับแอร์เป็นระบบออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ มี พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับแล้วก็มีระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะครับ เบาะนะฮะ ไฟฟ้านะครับปรับขึ้นลงเลื่อนนะฮะหน้าหลังด้วยระบบไฟฟ้านะครับ คราวนี้มาด้วยกุญแจรีโมทนะครับอัจฉริยะนะครับ ครบเลยทีเดียวนะฮะ2ดอกนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูระบบภายในด้วยกันนะครับ เหยียบเบรกครับผมกดปุ่มสตาร์ทนะฮะ เนี่ย มาด้วยหน้าจอรุ่นใหม่แล้วนะครับ ดิจิตอลเลยทีเดียวนะครับ เลขไมล์ 84,595 กิโลเมตรนะครับคันนี้ มาด้วยหน้าปัดจอสวยเลยทีเดียวนะครับผม มาด้วยนะหน้าจอแบบ ทัชสกรีนนะครับผม หน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับแอร์ออโต้นะฮะคันนี้นะครับ เนี่ยสวยมากๆนะครับ ถ้าสนใจอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะ ตกแต่งลายไม้นะครับสวยมากๆนะครับมีปุ่ม Eco Power นะครับตรงนี้นะครับเกียร์เป็นออโต้แล้วปรับเป็น manual ก็ได้ด้วยนะครับคันนี้นะ กระจกนะครับ ต่างๆนะครับ พับได้เก็บได้นะครับมีไฟ บอกสถานะต่างๆนะครับ นี่ ปรับขึ้นลงต่างๆนะครับก็ผ่าน แบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สวยมากๆนะครับมีระบบ GPS มีกล้องนำทาง มีทุกอย่างกล้องถอยหลังมีทุกอย่างครบนะครับ เรียกว่าซื้อไปนะฮะสบายใจนะครับ นี่รองรับทุกอย่างนะครับจอ Android นะฮะ รองรับทุกอย่างเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าเครื่องกันนะฮะว่าห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้าคันนี้นะ ครับแบบ Cruise Control นะครับต่างๆก็มีครบนะฮะ รับประกันนะครับรถสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุ 100% เลยนะครับผม นี่ สวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุ 100% ครับ ไปดูหน้ารถกันหน่อยครับหน้าเครื่องกันหน่อย โอเคสีขาวมุกสวยนะครับ นะ Fortuner สีขาวนะ สวยมากๆเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันหน่อยนะครับ รับประกันนะครับตัวรถนะครับโครงสร้างตัวถังเดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะฮะไม่มีการซ่อมนะฮะไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับระบบ ABS นะครับ อย่างครบถ้วนครบครันครับ นะรับประกัน6เดือน 20,000 กิโลเมตรครับผม แล้วก็รับประกันไม่มีชนพลิกคว่ำ 100% ครับหากซื้อไปภายใน3วันเอาไปตรวจเช็คนะฮะจากเข้าศูนย์ก็ตามหรือช่างผู้ชำนาญการนะครับตรวจพบว่ามีชนมาแค่คืบเดียวร้านรับซื้อคืนแล้วก็ให้ค่าเสียเวลาอีก 100,000 บาทเลยทีเดียว ศรีสะเกษพงษ์นิเวศกล้าการันตีครับ เพราะว่าเราขายรถสวยจริงๆนะครับ นะถ้าท่านใดสนใจนะครับ Toyota Fortuner คันนี้นะครับ เป็นรุ่น 2.8V นะครับ ปี 2018 นะครับ 1,118,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับผม ดอกเบี้ย 2.79% นะครับผมยังไงก็ติดต่อผมได้เลยครับ เซลโยนะครับ 0614744451 หรือ Line:RZ444 นะครับ บริการทำสัญญาแล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่ครับ ไม่ว่าอยู่ที่ใด ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ไม่ว่าเป็น QR code หรือเพจร้านนะครับเพจเล่นมือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศ ช่องทางทาง YouTube นะฮะหรือ TikTok ต่างๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ